สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ และกับความฮอตของกระแสไปรักฉันด้วยใจเธอ part สองก็เลยมี
อืม
พีพีน้องพีพีกับน้องบิวกิ้นก็เลยมีแบบ
รัวหน่อย
รัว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 สื่อสัมภาษณ์ถ่ายแบบเอ้ยได้ได้เอ้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ก็นี่นะคะเป็นเบื้องหลังจากไม่ใช่เบื้องหลังสิเป็นบทสัมภาษณ์จากทาง Praewmag นะคะ หลังจากที่น้องไปถ่ายแบบมาก็จะมีมาสัมภาษณ์บิวกิ้นพีพีเรื่องนี้ให้กี่คะแนน ใครจะให้ใครกี่คะแนนอะไรยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ไปค่ะ โอ้ยหัวแดงของแม่มี ดูดิโอ้ยน่ารัก อืม
ไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะรอดนะกับสีผมทรงเนี้ย
เออไป อืม
สวัสดีคร
แต่น้อังรอด
บผมพีพีนะครับ
ผมบิวกิ้นครับ
เขาว่าจะทักกันเวลาเจอ
ไม่ทักเนาะ
ไม่ทัก
เออไม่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 ได้ทักเลยฮะ
แค่เห็นหน้าก็เออจบอย่างเงี้ยเหรอ
มันสนิทกันจนแบบมองหน้าก็เออ มาแล้วอะไรเงี้ย
อืม
อืมสิ่งที่ทำให้กันทุกวัน
ดู story ทุกวัน
ก็ไม่ไม่มีอะไรก็ทำทำงานด้วยกันทุกวันเนาะ
<laughs> ด้วย
เออ <laughs> ทำงานด้วยกันทุกวัน
อืม
ก็คอยคอย support กันละกัน
คอเสื้อลูก ไม่ได้คนมาตัวการ์ตูนอะไร
ผมว่าเขาเหมือนซูนิโอตัวผอมๆไงเด็กผู้ชายตัวผอมๆเหมือนซูนิโอ
อืม
มี
เหมือนโคอาล่าแล้วกันนะมีโคอาล่า
น่ารัก
เพราะอะไรครับ
เออ
มันหน้าเหมือนเลย
เรื่องสัตว์อะไรสาระดิ
<laughs> สาระใช่ไหม
โอ้
ทุกเรื่อง
เยอะฮะ
อืม
ทำอะไรเราทำอะไรไร้สาระด้วยกันไม่นะปกติทำอะไรมีสาระเนาะ
ถูกต้องโอ้
ทุกเรื่อง
อะไรเนี่ย
เยอะฮะ
เรื่องดีๆที่ประทับใจ
เยอะทำงานนะฮะทำงานด้วยกันทุกวันผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดี
อืม
เรารับผิดชอบต่อหน้าที่ของเรา
ก็ประทับใจทุกเรื่องนะฮะอืม
เสื้อบิวกิ้นสวย
อืม
หมายความว่าแค่ชีวิตประจำวันที่ใช้ด้วยกันมันก็ประทับใจแล้ว
อ
อืื
ม
ม
มุมมองความรัก
มีความรัก
ผมว่าความรักมันก็ มันก็คือผมว่ามันคือเรื่องของความสุขมั้งหมายถึงเราเรามีความสุขกับอะไรเรามีความสุขที่จะรักอะไรครับเราเรารักใครก็ได้เรารัก
นี่โซฟาตัวเล็กใช่ไหมวันนี้ แม่เคลียร์กับเราก่อน
ไม่ ไม่น่าจะนะเพราะว่าดูฝั่งนี้อ
อะไรก็ได้ เรารักสัตว์เลี้ยงเรารักสิ่งข
อ่ะ
า
ก็มี
องเรารักอะไร
ชอบ
พื้นที่ขวามือไม่เห็นไหม
ก็ได้ที่เรามีความสุขแล้วเรารู้สึกว่าเราเราเรา happy ที่จะรักมัน
ก็โซฟาแคบเหรอวะอะไร
อืม
อืม
รู้สึกมันมันมันแค่นี้เองบางคนอาจจะรักรถบางคนอาจจะรัก
แล้วสรุปพีพีตัวสูงกี่เซน
สัตว์เลี้ยงบางคนอาจจะรักบ้านบางคน
แบบนั่งเหมือนจะนอนไหลลง <chuckles>
มันอะไรก็ได้อะแค่แค่เรามีความสุขที่จะรักมันแค่นั้นเองไม่เห็นไม่ต้องมีเหตุผลอะไรประกอบด้วย
อืมพีพีเหลือตัวแค่นี้ อืม
อืมที่จริงก็ประมาณนั้นนะหมายความว่าเออเราเอาเราเอาความสุขของตัวเราเองเนาะเป็นที่ตั้งดีกว่าแบบที่ว่าจะรักใครหรือรักอะไรก็ตามครับ เสริมคำตอบ
นี่ แกจะจะเป็นแฟนแบบไหน
ดีครับเป็นคนดี เป็นแฟนที่ดี
น่าจะเงียบๆมั้งน่าจะ
ไม่ใช่มั้ง
เงียบๆอืม
เราไปรู้กับเขาได้ไง
ใช่เหรอ
น่าจะ
ไปรู้ได้
ไม่
เงียบ
ไง
น่าเงียบนะ
เออรู้ได้ไงเหอะ
รู้ไงแฟนเขาเหรอ <laughs> เกมเต็มสิบได้ฝ่ายกี่คะแนนความจริงจัง
แปด
ห้า
เออวิ
เรื่องที่เราจริงจังเขาอาจจะไม่ได้จริงจังแต่เขาอาจจะจริงจังเรื่องอื่นไงเราเลยให้เขาห้าในมุมมองที่เราจริงจัง
อืม
อาจจะแบบความเห็นไม่ตรงกันอะไรอย่างงี้มั้งครับ
อืม ความน่ารัก
ศูนย์
ศูนย์ไม่มีเลย
ศูนย์
ศูนย์
สิบ
รู้ใจกัน
ความ friendly
หกแล้วกัน
จริง
ห้า
friendly บ้างไม่ friendly บ้างแล้วแต่
อ้าวเหรอ
ห้า
อารมณ์อารมณ์นิยมเขา
เขาให้หกกับห้ากับเรื่องความ friendly เหรอ
อ่า
ขี้อ้อน
ศูนย์
สิบแล้วกันอ่ะ
คือพี่พี่ขี้อ้อนเหรอ
อ่ะ
ความขี้งอน
สิบ
พัน โอ้โห วันนี้ไม่จบฮะไปต่อดีกว่า
ความขี้งอนนะความหัวร้อน
สิบ
สิบ ศูนย์อ่ะสี่แล้วกันให้สี่แล้วกันนะให้หน่อยปลอบใจสี่แล้วกันนะ
ทำไมคิดว่าสูงแล้วคิดว่าพีพีไม่ได้พีพีน่าจะใจเย็นนะ
สามอ่ะไม่สาม
เหมือนเขาให้ตบกันนะ
ผม ชอบเอาชนะนะผมเบื่อพวกที่เอาชนะ ไม่เป็นไรผมผมผมไม่พวกเอาชนะอยู่แล้วเอาชนะผมก็ไม่เป็นไร
อืม
ความใจดี
แปดแล้วกันเขาเป็นคนคิดถึงคนอื่นคนรอบๆข้าง
อืม
อื
อ่ะแปดแปด
ม
ถ้าไม่มีอารมณ์มาครอบนะ
เหมือนกันครับ
อีกแล้ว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 ให้ได้แขวะ ความดุ
ผมว่าช่วงขึ้นอยู่กับเวลาอ่ะสักห้าแล้วกันร้อนครึ่งเย็นครึ่งแล้วกันแบบเป็นมนุษย์ปกติไม่ดูผมคนใจเย็น
ไม่เขาไม่ดุนะไร้สาระใจร้อนโวยวายแต่ว่าเขาไม่ดุฮะให้ก็ให้ดุเขาหนึ่งแล้วกัน
เออชีวิตทำอาหาร
ให้หนึ่งแล้วกันก็ก็ก็กินประทังชีวิตได้อะฮะแต่ว่าถ้าอร่อยหรือว่าสุขภาพเป็นยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
ให้เจ็ดให้เจ็ด
เอ้
โอ้ยให้เยอะ
ย
เราเคยไปเรียนทำขนมด้วยกันอะไรเงี้ย
<laughs> กูได้เทเดนเยอะกว่าสั่งให้ฝ่ายทำอะไรก็ได้
เอ่อ กระโดดตบยี่สิบห้าที ไปเร็ว
<laughs> เดี๋ยว
ใส่อีกห้าที
ครบแล้ว ครบแล้ว
ขาดอีกห้าที
ครับผมก็พวกเราสองคนนะครับก็ฝากติดตามนะครับแพรวในฉบับเดือนพฤษภาคมด้วยครับ
ช่วยหัวแดง
ครับผมก็
เสื้อคอกว้างไปไหน
ดูวิดีโอนี้อาจจะ
มันทำให้หน้าน้องขาวขึ้นอีกเนาะ
ไม่ได้สาระอะไรมากเพราะว่าเรามาในธีมซีเรียสนะครับวันนี้รูปที่เราถ่ายไปก็จะค่อนข้างซีเรียสนะครับ ถ้าอยากดูอะไรที่ สนุกสนานต้องไปดูแปลรักฉันด้วยใจเธอ part สองนะครับทางไลน์ทีวี
ใช่เหรอ ใช่เหรอกิน
เออ
คือ
คืออะไร
คือเธอสังเกตไหมเวลาสัมภาษณ์คู่กันทีไรอ่ะ
อืม
แล้วสัมภาษณ์ในแนวที่ไม่ได้ซีเรียสมากเขาจะมีความตีกันตลอดเวลาแต่แต่พอได้สัมภาษณ์เดี่ยว
ใช่
มันจะเป็นการแบบพูดถึงอีกคนนึงในแบบใน way ที่ดีมากๆอืม
เนี่ยมันจะสนุกอันนี้เหมือนกับไม่ยอมอะอะให้ฉันแค่นี้แหละฉันก็ให้เธอแค่นี้เออเหมือนเขาแกล้งกันแหละ
ก็เหมือนเล่นกันนะเออ แต่ว่าเวลาอยู่ด้วยกันเหมือนแบบตอนกินได้รางวัลที่พูดบนเวทีก็พูดถึงพีพีไม่อยู่ก็พูดดีแล้วพีพีสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยพูดถึงบิวกิ้นก็เป็น
อื ม
partner ที่ดีเป็นเพื่อนเป็นแบบมากกว่ามากกว่าคำว่าเพื่อนเป็นเหมือนครอบครัวไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
คือคืออันนี้พี่คิดเอาเองนะพี่ว่าด้วยความที่เขาสนิทกันมากอะ
อืม
จะให้เขามานั่งพูดแบบทุกวันว่ารู้สึกกับเขายังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาคงไม่พูดกันหรอกแต่แบบในใจเขาอะรู้กันอยู่อ
เขาคือ มันก็อืมนั่นแหละ ก็รู้สึกดีอยู่ตลอดเวลาแหละอืมก็เป็นแบบบทสัมภาษณ์ที่ดูตีตีกันเพลินๆแค่นั้นแหละดูบิวกิ้นพีพีตีกัน
ื ม
happy ก็อ่ะไปเต็มตัวสำหรับการดูแปลรักอัดงานบิวกิ้นพีพีกันแบบจุกๆไปเลยนะคะไว้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะวันนี้ไปแล้ว
บ๊ายบายค่ะ